คำว่าอันหาเจ้าของไม่ได้คือ ไม่มีใครๆอื่นที่ จะเป็นสตรีเป็นบุรุษเป็นคฤหัสถ์เป็นบาชิตเป็นบรรพชิตก็ตามเป็นเจ้าของนะครับเจ้าของก็คือเจ้าภาพ คำในที่นี้คือว่าเจ้าภาพ นะ อันหาเจ้าของไม่ได้คือไม่มีเจ้าภาพไปขอเขามาเองอ่ะไปขอเองอ่ะ นะ ไม่มีเจ้าภาพสร้างให้ คำว่า คำว่าเฉพาะตนเอง คือเพื่อประโยชน์ส่วนตัวครับสร้างที่อยู่ส่วนตัวของตัวเอง ข้อว่าพึงสร้างให้ได้ประมาณในการประมาณในการสร้างกุฏินั้นดังนี้โดยยาวสิบสองคืบโดยคืบสุคต นั้นคือ วัดนอกฝาผนัง ข้างนอกใช่ไหมฝาผนังด้านนอก คำว่าโดยกว้าง ในร่วมในเจ็ดคืบ นั้นคือวัดร่วมในฝาผนัง ร่วมในคือ เอาด้านใน เพราะด้านนอกไม่เอาเพราะว่าด้านนอกอาจ อิฐ อิฐที่จะเป็นเป็นผนังเนี่ยมันอาจจะกว้างก็ได้นะ บางทีอาจจะผนังเนาะถ้าบ้านเราก็เป็นอิฐบล็อกธรรมดาถ้าอีก หรือว่าถ้าเป็นกุฏิดินน่ะบล็อกดินน่ะ มันก็จะกว้างหนาด้วยฮะอันนั้นไม่เอาเอาเฉพาะคำร่วมในก็คือข้างในเข้าไปข้างใน ไม่เอาครับไม่เอารวมถึงข้างนอกด้วยเพราะว่าพอดีผนังผนังมันอาจจะหนาก็ได้ นะครับ หนาเป็นสองก็ได้อย่างนี้ ก็ไม่เอาตรงนั้นเอาเฉพาะร่วมในใช่ไหมฮะ ข้อว่าพึงนำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่ นั้นมีพุทธาธิบายไว้ดังนี้ ภิกษุผู้จะสร้างกุฏินั้นน่ะ พึงให้แผ้วถางก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปขอให้สงฆ์มาแสดงที่ให้เนี่ยตัวเองก็ต้องสั่งให้ ด้วยกัปปิยวาจานะครับ ให้ให้ชาวบ้านเพราะว่าเราเราไปถางถางที่เองไม่ได้อยู่แล้วนี่ นะก็ต้องให้สั่งสั่งให้ชาวบ้าน โดยเป็นกัปปิยโวหารสั่งให้เขาไปเที่ยวแผ้วถางนะครับให้แผ้วถากถางพื้นที่ที่จะสร้างกุฏินั้นเสียก่อน แล้วก็ไปหาสงฆ์นะครับ ห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉียงบ่ากราบเท้าภิกษุทั้งหลายผู้แก่พรรษากว่า แล้วนั่งกระยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าข้าพเจ้าใคร่จะสร้างกุฏิอันหาเจ้าของไม่ได้เฉพาะตนเองด้วยอาการขอเอาเองท่านเจ้าข้าข้าพเจ้านั้นขอสงฆ์ให้ตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิ พึงขอแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามนะครับ ถ้าสงฆ์ทั้งหมดจะอุตสาหะไปตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิได้ก็พึงไปตรวจดูด้วยกันทั้งหมด นะฮะถ้าสงฆ์ทั้งหมดไม่อุตสาหะไปตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิได้นั้นเนี่ย ในหมู่สงฆ์นั้นภิกษุรูปใดนะครับ ภิกษุเหล่าใดเป็นผู้ฉลาดเป็นผู้สามารถจะรู้ได้ว่าเป็นสถานที่มีผู้จองไว้หรือไม่มีผู้จองไว้เนี่ย หรือว่าเป็นสถานที่มีมีชานรอบเดินได้นะครับชาน ชานเดินรอบได้หรือไม่นะ ก็ให้ไปตรวจดู สงฆ์พึง ขอภิกษุเหล่านั้นแล้วสมมุตินะครับ คือเธอมาขอให้สงฆ์ไปตรวจดูถ้าสงฆ์ไม่ ไม่ไม่ไปก็ใช้ภิกษุรูปหนึ่งไปแทนแต่ภิกษุรูปนั้นเนี่ยก็ต้องถูกสงฆ์สมมุติให้เป็นตัวแทนของสงฆ์ไปนะครับ นะ ต่อไปท่านก็จะบอกวิธี การสมมติภิกษุที่จะไปดูสถานที่ให้เพราะว่าสงฆ์ไม่ไม่สามารถไปได้ นะ ก็ให้เธอเป็นตัวแทนแต่ก็ต้องในสมมุติเธอก่อนนะครับ ก็แลสงฆ์พึงสมมติอย่างนี้คือภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยทุติยกรรมวาจาว่าดังนี้ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุมีชื่อ ภิกษุมีชื่อนี้ผู้นี้เป็นผู้ใคร่จะสร้างกุฏิอันหาเจ้าของไม่ได้เฉพาะตนเองด้วยการขอเอาเอง เธอขอสงฆ์ให้ตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิถ้าความพรั่งพร้อมของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงสมมติภิกษุทั้งหลาย ที่มีชื่อนี้และชื่อนี้นะกี่รูปก็ได้นะครับพึงตรวจดูสถานที่ที่จะสร้างกุฏิของภิกษุชื่อนี้นี่เป็นบัญญัตินี่นี่นี่เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุผู้มีชื่อนี้ผู้นี้เป็นผู้ใคร่เป็นผู้ใคร่จะสร้างกุฏิอันหาเจ้าของไม่ได้เฉพาะตนเองด้วยอาการขอเอาเองขอเธอขอสงฆ์ให้ตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิ สงฆ์สมมุติภิกษุทั้งหลายผู้มีชื่อนี้และชื่อนี้ เพื่อตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิด้วย ของภิกษุมีชื่อนี้การสมมติภิกษุทั้งหลายมีชื่อนี้และชื่อนี้เพื่อตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิของภิกษุชื่อนี้ ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นเป็นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูดภิกษุทั้งหลาย ผู้มีชื่อนี้และชื่อนี้อันสงฆ์สมมุติแล้วเพื่อตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิของภิกษุภิกษุชื่อนี้ ชอบแก่สงฆ์ เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้อย่างนี้ครับอันนี้เรียกว่าสมมติภิกษุที่จะไปดูให้ ต่อไปก็เป็น วิธีแสดงพื้นที่นะครับ คือเมื่อเมื่อมาสงฆ์ นี่เป็นขั้นตอนในในสังฆกรรมนะครับเป็นวินัยกรรม ภิกษุทั้งหลายผู้อันสงฆ์สมมติแล้วเหล่านั้น พึงไปณที่นั้น ตรวจดูที่ที่จะสร้างกุฏิ พึงทราบว่าเป็นสถานที่มีผู้จองไว้หรือเป็นสถานที่ไม่มีผู้จองไว้ เป็นสถานที่มีชานเดินรอบ เดินได้เดินได้รอบ หรือเป็นสถานที่ไม่มีชานเดินได้รอบ ถ้าเป็นสถานที่มีผู้จองไว้ทั้งไม่มีชานเดินรอบได้เนี่ย พึงบอกว่าอย่าสร้างลงตรงนี้นะครับอย่าสร้างลงในที่นี้ ถ้าเป็นสถานที่ไม่มีผู้จองไว้ทั้งก็มีชานเดินรอบได้เนี่ยก็พึงแจ้งสงฆ์ว่า เป็นสถานที่ไม่มีผู้จองทั้งมีชานเดินรอบนะก็ให้ไปแจ้งสงฆ์อย่างนี้ ภิกษุนั้นผู้จะสร้างกุฏิเนี่ย พึงเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉียงบ่ากราบเท้าภิกษุทั้งหลายผู้แก่พรรษากว่าแล้วนั่งกระยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าข้าพเจ้าใครจะสร้างกุฏิอันหาเจ้าของไม่ได้เฉพาะของตนเอง ด้วยอาการขอเอาเองท่านเจ้าข้าข้าพเจ้านั้นขอสงฆ์ให้แสดงพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามภิกษุผู้ฉลาดพึงสามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยกิติทุติยกรรมวาจา คือเบื้องแรกเนี่ยดังที่ว่าไปแล้วสงฆ์ไปตรวจดูพื้นที่แล้วนะถ้า มีสถานที่มีผู้จองไว้ไม่มีชานรอบ ก็บอกว่าไม่ควรสร้างนะถ้าไม่มีโดยประการทั้งปวงนะก็ บอกว่าจงสร้างในที่นี้ได้แต่ก็เธอก็มาเรียนสงฆ์ให้ทราบอีกทีหนึ่งว่าสถานที่ผมไปดูเนี่ย เป็นสถานที่ควรสร้างได้ครับแล้วก็ให้เจ้าของเจ้าของกุฏิที่จะให้สร้างนั่นแหละ ก็มาแจ้งสงฆ์อีกทีหนึ่งนะแล้วก็ทำกรรมวาจาอีกด้วยนะครับ เพื่อจะให้แสดงพื้นที่เป็นเป็นหลักฐานอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เนี่ยไปดูเฉยๆนะครับตอนนี้ให้สงฆ์สวดให้ว่า ต้องสร้างตรงนี้ได้อนุญาตให้ตรงนี้สร้างตรงนี้ได้นะครับ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุมีชื่อนี้ผู้นี้ใครจะสร้างกุฏิอันหาเจ้าของมิได้เฉพาะตนเองด้วยอาการขอเอาเอง เธอขอสงฆ์ให้แสดงพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิถ้าความพรั่งพร้อมของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงแสดงที่พื้นที่ที่จะสร้างกุฏิแก่ภิกษุมีชื่อนี้นี่เป็นยติท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุมีชื่อนี้ผู้นี้ใครจะสร้างกุฏิอันหาเจ้าของมิได้เพราะเฉพาะตนเอง ด้วยอาการขอเอาเอง ขอเธอขอสงฆ์ให้แสดงพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิสงฆ์แสดงพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิแก่ภิกษุชื่อนี้ การแสดงพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิของภิกษุชื่อนี้ชอบแก่ท่านผู้ใด ชอบท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด พื้นที่ที่จะสร้างกุฏิของภิกษุมีชื่อนี้อันสงฆ์แสดงแล้วชอบแก่สงฆ์เห็นนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความ นี้ไว้ด้วยอาการอย่างนี้นี่เรียกว่า สงฆ์ได้เห็นชอบที่จะให้เธอสร้างลงในที่นั้นแล้วนะครับ ที่ชื่อว่าอันมีผู้จองไว้นะครับ นี่ก็สำคัญนะฮะ สถานที่มีคนจอง คนในที่นี้ <laughs> ไม่มีคนหรอกครับจะเป็นสถานที่ท่านเรียกว่า อันที่ชื่อว่ามีอันมีผู้จองไว้ คือเป็นที่อาศัยของมดนะครับ เป็นที่อาศัยของปวกเป็นที่อาศัยของหนูของงูของแมลงป่องของตะขาบของช้างของม้าของราชสีห์ นะสถานที่ที่ช้างมามายืนมา นี่บ่อยๆนะครับเรียกว่าอาศัยที่ช้างอาศัย ของม้าบ้างของราชสีห์ของเสือโคร่งของเสือดาวของหมีของสัตว์ของม้าป่า เป็นที่อาศัยของสัตว์เดรัจฉานบางเหล่า ต่อไปก็เป็นสถานที่ ที่จะสร้างเนี่ยมันอยู่ใกล้นาบ้าง เป็นสถานที่ใกล้นา เป็นสถานที่ใกล้ไร่ ใกล้ตะแลงแกงนะฮะตะแลงแกงก็คือที่ประหารนักโทษนะ เป็นสถานที่ทรมานนักโทษ เป็นสถานที่ใกล้สุสานบ้างใกล้สวนบ้างใกล้ที่ของหลวงบ้าง เป็นสถานที่ใกล้โรงช้างใกล้โรงม้าใกล้เรือนจำใกล้โรงสุรา เป็นสถานที่ใกล้ที่อาศัยที่สุนัขอาศัย เป็นสถานที่ใกล้ถนนเป็นสถานที่ใกล้หนทางสี่แยก เป็นสถานที่ใกล้ที่ชุมชน ที่ที่ชุมนุมชน หรือเป็นสถานที่ ใกล้ ทางเดินไปมาชื่อว่าสถานที่มีผู้จองไว้ อย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ควรสร้างนะถ้ามีสถานที่ผู้จองไว้ที่อ่านมาเนี่ยไม่มีไม่ไม่ไม่ควรสร้างลงลงในที่นั้น ที่ชื่อว่าอันหาชานรอบไม่ได้ คือเกวียนที่เขาเทียมวัวแล้วปกติเนี่ย คือถ้า บางทีเกวียนบางบางบางเล่มนะฮะจะใช้วัวกี่ตัวนะข้างละสองก็มีใช่ไหมฮะ ข้างละหนึ่งก็มี นะ ถ้าถ้า บริเวณกุฏิชายคาของเราเนี่ยพื้นที่มันไม่สามารถที่จะ เมื่อเราเทียมเกวียนแล้วเนี่ยเอาวัวมาเทียมเกวียนแล้วเนี่ยมันพาเวียนรอบไม่ได้เนี่ย ล้อมันเวียนได้ไหมหรือไม่ได้เนี่ย นะอันนี้ไม่ควรสร้าง นะ ถือไม่ควรสร้างนะ สมมติว่าวัดป่ามี อยู่บนภูเขาอะสร้างบนบนชะง่อนผานะ แต่ว่าไม่มีเวียนรอบนะ งั้นสร้างได้ไหมอันสร้างได้ถ้ามันเป็นของสงฆ์ฮะแต่ว่าของบุคคลเนี่ย ต้องได้ตามนี้ ได้ขนาดได้มาตรฐานตามนี้แต่ถ้าเป็นของสงฆ์คุณสร้างบนชะง่อนผาฉันไม่มีที่เวียนรอบก็ได้ จะใหญ่แค่ไหนเล็กแค่ไหนก็ได้ ไม่มีประมาณนะครับ นี่เรียกว่า เกวียนนะครับเกวียนที่เขาเทียมวัวแล้วตามปกติไม่สามารถจะเวียนได้ นะ บันไดไม่สามารถจะ ทอดเวียนไปโดยรอบ นี้ชื่อว่าสถานหาอันหาชานรอบไม่ได้ นะครับ เกวียนที่เขาเวียนรอบไม่ได้แล้วก็บันไดบ่นี่ บันไดไม่สามารถจะทอดเวียนไปได้โดยรอบ บันได อืม ก็เอาเวียนนะครับเอาเอาวัวเทียมเกวียนแล้วก็เดินเวียนรอบไม่ได้ไม่ได้ก็ เอาตามล้อเกวียนนั่นแหละครับเกวียนใหญ่เกวียนเกวียนก็ประมาณ ประมาณนี้มั้งฮะเกวียน ที่ชื่อว่าอันไม่มีผู้จองก็คือไม่มีที่เป็นที่อาศัยของมดของหนูของปลวกนะครับอันนี้ไม่มีที่จอง มีชานรอบก็สามารถ เวียนที่เขาเตรียมวัวแล้วก็เวียนได้ตามปกติอันนี้เรียกว่าสถานที่มีชานรอบ อาการที่ขอเขาเขาเองก็ขอ ขอขอคนแรงงานขอโคขอเกวียนขอมีดขอขวานขอผึ่งเป็นต้นนะครับ อันนี้ว่าไปแล้ว อ่ะตอนนี้มาดูการก่อสร้างนะครับ คำว่าสร้างนะครับคือทำเองก็ตามให้เขาทำก็ตามให้คนคือใช้คนอื่นตามทำนะครับ ข้อว่าหรือไม่นำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่หรือสร้างให้ล่วงประมาณนะครับ ไม่นำภิกษุไปแสดงที่ก็เป็น เป็นสังฆาทิเศษได้นะ แล้วก็ให้ล่วงประมาณก็เป็นสังฆาทิเศษได้ครับ อันนี้มีสังฆาทิเศษหลายตัว ความว่าไม่ขอให้สงฆ์แสดงที่สร้างกุฏิด้วยทุติยกรรมวาจาก็ตาม สร้างเองหรือให้เขาสร้างให้เกินขนาดนะครับ คุณจะสร้างเองหรือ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 ให้คนอื่นสร้างแต่ว่าเราก็สร้างเกินขนาดด้วย แม้เพียงปลายเส้นผมเดียว โดยยาวนะครับโดยส่วนยาวหรือโดยส่วนขวางก็ตาม เป็นทุกกฎทุกๆประโยคที่ทำยังก้อนปูนฉาบก้อน อีกก้อนหนึ่งจะเสร็จนะฮะสมมติว่าเราก่อผนังขึ้นมาเนี่ยเราก็ติดกับหลังคาติดกับคือข้างบนเนี่ย สร้างให้เสร็จติดติดหมดเลยนะครับ เป็นดินนะฮะก้อนก้อนดินนะฮะ แล้วก็ก้อนดินเป็นฉาบดินด้วยนะ นะครับ ก็ อีกก้อนหนึ่งที่จะสำเร็จเนี่ยเป็น เป็นธุระใจ ใส่ก้อนสุดท้ายเข้าไปเป็นสังฆาทิเศษนะครับ ยังก้อนปูนฉาบอีกก้อนหนึ่งจะเสร็จเนี่ยต้องธุระใจนะฮะ ก้อนที่สุด ก้อนที่สุดเสร็จเนี่ยต้องสังฆาทิเศษเลย คำว่าสังฆาทิเศษก็ว่าไปแล้วนะครับนี่ อันเดียวกัน ที่ว่าสงฆ์ให้ปริวาสให้มานัตอัมพานนั่นแหละครับ ต่อมามาดูตรงนี้นิดนึง
เดี๋ยวขอโอกาส
ครับผม
มีชานรอบไหมพี่หรือว่ามีชานรอบไหม
ชานข้างนอกนะฮะ
เออ
อันนี้ถือว่ามีฮะ
มีแต่มันบ่ฮอดนี่ได้อยู่
ก็ต้อง
เวียนรอบได้เวียนตามปกติ อันนี้มันมันหน่อยกว่าเกียนมาแม่นบ่
อันนี้มันถึงว่าจะเล็กกว่าแต่เขาเขาสร้างให้สงฆ์นะฮะ อืมต้องต้องสร้างให้บุคคลตัวเองนะฮะ คือสร้างให้สงฆ์เนี่ยสร้างถวายสงฆ์เนี่ยจะสร้างที่ชะง่อนผาโดยที่ไม่มีอ่าเกวียนไม่สามารถเวียนรอบได้ก็ดี กันกันก็ไม่เป็นไร สร้างเล็กสร้างใหญ่ก็ไม่เป็นไร ไม่มีที่เวียนรอบก็ไม่เป็นไร
อันนี้ถ้าสร้างให้ตัวเองเนี่ยต้องมีเวียนรอบได้
ครับเวียนรอบได้แล้วก็ไม่มีไม่มีผู้จองไว้
ไม่มีสัตว์ร้ายไม่มีปลวก
ครับ แล้วต้องให้สงฆ์แสดงที่ ถึงแม้ว่าจะ ไอ้สิกขาบทที่ต่อมาเนี่ยครับบทที่หกนะฮะไอ้ที่เจ็ดเนี่ย สิกขาบทที่เจ็ดที่เป็นสร้าง มหรกะวิหารังนะฮะ ก็จะอันนี้สร้างให้สงฆ์ สร้างไม่มีประมาณก็ได้ แต่ว่าก็ต้องให้สงฆ์แสดงที่เหมือนกัน แต่มันมาดูเราจะอ่านให้ฟังครับมัน เราจะเห็นว่า สิกขาบทนี้มันมันสามารถให้เกิดสังฆาทิเสสในได้ได้กี่ประเด็น นะฮะ บทภาชนีครับพื้นที่อันสงฆ์ไม่ได้แสดงให้นะฮะ ภิกษุผู้สร้างกุฏิซึ่งมีพื้นที่อันสงฆ์ไม่ได้แสดงนะครับ มีพื้นที่อันสงฆ์ไม่ได้แสดงให้ มีผู้จองไว้ ไม่มีชานรอบ ต้องทุกกฎสองตัวครับ กับสังฆาทิเศษหนึ่งตัวฮะ เอาทุกกฎสองตัวมาจากไหน มาจากเราไปสร้างกุฏิลงในสถานที่มีผู้จองไว้เป็นเป็นทุกกฎ นะฮะ แต่ทุกกฎอีกตัวหนึ่งก็คือไม่มีชานรอบฮะ แล้วกับสังฆาทิเศษตัวหนึ่งก็คืออะไร ไม่ได้ให้สงฆ์แสดงที่ให้ฮะเนี่ย บัตรทุกกฎสองตัวสังฆาทิเศษหนึ่งตัวนี่คืออย่างนี้นะ นะครับ ท่านจึงบอกว่าไม่ใช่ว่าเฉพาะสร้างเสร็จเท่านั้นนะ เรื่องจึงเป็นอาบัติไม่ใช่นะฮะอันนี้ก็ ถ้าไม่เอาสงฆ์ไปแสดงที่ให้ก่อนนี่ก็เป็นอาบัติสังฆาทิเสสเพราะไม่ให้สงฆ์แสดงที่นะ นะครับ
สร้างได้แต่ต้อง ต้องน้อยกว่าสิบสองคืบใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าไม่ไม่ไม่มีฉาก
ต้องต้องได้ตามบทนี้เลยฮะตามตามสิกขาบทนี้เลยมีไม่มีผู้ชันไม่มีผู้จองไว้ไม่ต้องแล้วก็มีชานรอบให้สงฆ์แสดงที่ให้แล้วก็สร้างได้ประมาณหรือน้อยน้อยกว่าประมาณถึงว่าจะน้อยกว่าประมาณก็ต้องให้สงฆ์แสดงที่ให้ฮะแล้วก็ต้องไม่มีไม่มีผู้จองไว้มีชานรอบด้วย ตามนี้ ครับ
ถึงน้อยกว่าประมาณก็เป็น
น้อยกว่าประมาณก็เป็นถ้าไม่ได้แสดงที่ให้ นะครับถ้าไม่ให้สงฆ์แสดงที่แล้วก็สร้างเป็นของตัวเอง อย่างนี้ ครับเพราะก็เลยบอกว่ามันมันเกิดให้สองหลายประเด็น นี่ประเด็นแรกก็คือ สังฆาทิเสสตัวแรกก็คือไม่ได้ให้สงฆ์แสดงที่ให้ฮะนี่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 ตัวแรกแล้วนะ เอามาดูต่อมา อันนี้ในอยู่ของในอยู่ของการที่ให้สงฆ์ไม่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 ให้สงฆ์แสดงที่ก่อนนะ ภิกษุสร้างกุฏิซึ่งมีพื้นที่ อันสงฆ์ไม่ได้แสดงให้ มีผู้จองไว้มีชานรอบ ต้องทุกกฎหนึ่งตัวครับกับสังฆาทิเสสหนึ่งตัว ทำไมถึงต้องต้องต้องทุกกฎหนึ่งตัวเพราะว่า มีผู้จองไว้นี่แหละ มีมีผู้จองไว้จึงจึงอาบัติส่วนมีมีผู้จองไว้ไอ้มีชานรอบเนี่ยไม่ไม่ไม่มีอาบัติ
มีผู้จองไว้นี่ยังไง
เนี่ยผู้จองไว้ก็คือพวกมีปลวกมีมดเนี่ยแหละเป็นสถานที่อยู่ของปลวกของมดเนี่ยเราไปสร้างทับตรงนั้นนะ ที่อยู่ของหมีของช้างของม้าของอะไรเนี่ยที่ว่าเมื่อกี้นี่ นะครับนี่แหละเรียกว่ามีผู้จองไว้ นะครับอันนี้เป็นทุกกฎหนึ่งตัวกับสังฆาทิเสสสังฆาทิเสสก็ก็ตั้งไว้เลยครับว่าคือ พื้นที่ไม่ได้สงฆ์แสดง นะทุกกฎอันนี้ทุกกฎหนึ่งตัวกับสังฆาทิเศษหนึ่งตัว ต่อไป ภิกษุสร้างกุฏิซึ่งมีพื้นที่อันสงฆ์ไม่ได้แสดงให้ ไม่มีผู้จองไว้ฮะ แล้วก็แต่ว่าไม่มีชานรอบอันนี้ไม่มีผู้จองไว้ไม่มีอาบัติทุกกฎ แต่ว่าดันไม่มีชานรอบอีกก็เลยต้องทุกกฎเหลือทุกกฎตัวเดียวอยู่ดีและสังฆาทิเศษก็ยั้งไว้ก็คือไม่ได้สงฆ์แสดงที่ อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็ ภิกษุสร้างกุฏิมีพื้นที่อันสงฆ์ไม่ได้แสดงให้ ไม่มีผู้จองไว้แล้วก็มีชานรอบ จึงไม่มีทุกกฎแต่เป็นสังฆาทิเศษอยู่หนึ่งตัวก็คือ พื้นที่ที่สงฆ์ไม่ได้แสดง อย่างนี้นะครับ ต่อไปพวกนี้ก็จะเป็นทุกกฎนะครับนี่ เกี่ยวกับพื้นที่ที่สงฆ์แสดง
พร้อมกัน
กุฏิดินฮะ
ดินปูนหิน
หินไม่เอานะหินเอาแต่ดิน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ อิฐเนี่ย อิฐจะเป็นอิฐอะไรก็ได้แต่ว่าคุณเอาต้องเอา ต้องเอาดินมาฉาบครับสมัยก่อนเขาเอาดินฉาบนะฮะ ไม่มีไม่มีซีเมนต์นะฮะ นะคุณจะเป็นเอา ไปตัดเอาหินศิลาแลงเอาหินแดง มาเป็นมาเป็นอิฐก็ดีหรือจะเป็นอิฐอิฐปูนก็ดีไออิฐดินนะนะ อิฐดินก็บ้านมันก็บ้านดินนะใช่ไหมแต่ว่า คุณจะต้องฉาบคุณจะฉาบภายในภายนอกก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ฉาบก็ไม่เป็นไร แต่นี่ก็ต้องต้องฉาบภายในภายนอกหรือฉาบทั้งสองอย่าง แล้วก็ฉาบตรงไหนฉาบถึง ก่อกำแพงเนี่ยก่ออิฐขึ้นไปจนถึงคือข้างบนเนี่ย ให้สุดเลยนะถ้าไม่สุดไม่เป็นไรนะถ้าสุดถ้าถ้าสุดเนี่ยแล้วก็
แบบแบบนี้เป็นนะครับ
อันนี้เป็น ถ้าสุดเนี่ย จะลดในคานข้างบนเนี่ยถึงจะเป็น แล้วก็มีการฉาบด้วยไงมันมีการสร้างสร้างจรดคือข้างบนแล้วก็มีการฉาบด้วยไงข้างนอกข้างในด้วย มันมีอันตรงอบัตินี้มันมีหลายๆอย่างข้อนี้ นะครับ ที่อาจารย์ถามว่าไม่เป็นก็คือว่าเราสร้าง อะไรนะ ที่ไม่ที่ไม่สร้างกุฏิสร้างถ้ำ
เราไม่ได้ให้ไม่ได้สงฆ์แสดงที่นะ
ครับครับ
แต่ว่าก็ สมมติว่าเราไม่เราไม่ได้สร้างกุฏิดินเราสร้างกุฏิอย่างใดก็ได้ที่ไม่ใช่กุฏิดิน
ถ้าไม้ไม่เป็น
นะแล้วเราก็ อาจจะไปสร้างในที่ที่มีคนจองไว้หรือว่าสร้างที่ที่เขาที่ไม่มีชานรอบ เราก็จะเป็นอาบัติทุกกฎสองตัวแต่จะไม่เป็นสังฆาทิเศษเป็นว่าที่ไม่ได้แสดงที่ให้เพราะว่าเราไม่ได้สร้างกุฏิดินนะ
ครับ ครับครับครับ
เฉพาะกุฏิดินเท่านั้นน่ะจึงจะเป็นสังฆาทิเศษถ้าไม่ได้แสดงที่
ครับ
กุฏิอย่างอื่นไม่เป็นไร
ครับ มันมีสร้างถ้ำสร้างปราสาทสร้างอะไรนะ อันนี้พวกนี้ไม่ไม่เป็น นะไม่เป็น แต่มันมีอยู่นะสร้าง ไอ้
ไม่นาบัติ
ในอนาบัติบ่ นะครับ เนี่ย สร้างถ้ำสร้างคูหาสร้างกุฏิหญ้าหรือว่าสร้างให้ ให้ให้ภิกษุอื่นอย่างเนี้ย ก็ก็ไม่เป็นอาบัตินะครับ เว้นอาคารเป็นที่อยู่เสียภิกษุสร้างจากสร้างนอกนั้นนะคือสร้างอย่างอื่นสร้างโรงฉันโรงอะไรไม่เป็นนะ แต่เว้นเว้นที่นอนเสียเนี่ยเว้นอาคารที่เป็นที่อยู่เนี่ย เว้นกุฏิที่นอนนะฮะ ถ้าสร้างอย่างอื่นไม่เป็นไร
กุฏิไม้ก็ไม่เป็น
ก็สร้างถ้ำสร้างคูหาสร้างกุฏิหญ้า กุฏิไม้ก็รวมกันด้วยเลยนะครับ อันนี้ก็พวกนี้ก็ไม่เป็น ต้องสร้างถ้าจะเป็นก็คือสร้างเนี่ยเอาใช้อิฐใช้ ก้อนก้อนอิฐที่เป็นดินก็ดีนะอิฐดินอิฐหินอิฐอะไรแล้วก็ฉาบอย่างเงี้ย
แล้วสมมติโยมสร้างไม่ได้กล่าวคำถวายสงฆ์อย่างนี้
มันก็ไม่เป็นไรโยมโยมสร้างสร้างให้โยมหรือสร้างให้ใคร
มันก็ของ สร้างให้พระ
ทางให้พระก็ไม่เป็นไรครับสร้างเพราะว่าเขามีเจ้าภาพไงอันนี้ไม่มีเจ้าภาพนะนี่ท่านขอมาเองแล้วก็ไม่มีเจ้าภาพ
ทำเอง
คือท่านไปขอมาเองไม่ไม่มีใครเป็นไม่มีใครเป็นเจ้าภาพสร้างให้ท่าน
ทำเองหมดเลย
ท่านไปขอเครื่องมือมาเองแล้วก็ตัวเองมาสร้างเองก็ได้ถ้าตัวเองเป็นช่างหรือให้คนอื่น ให้ญาติโยมมาช่วยแล้วก็สร้างให้ท่านโดยให้ตัวท่านเองด้วย ถ้าเป็นส่วนตัวของท่าน นะครับ ต่อไปก็อีกนาทีหนึ่งเอาตรงนี้ให้จบนะครับ ภิกษุสร้างกุฏิซึ่งมีพื้นที่อันสงฆ์แสดงให้ฮะ มีผู้จองไว้ไม่มีฌานก็เป็นทุกกฎสองตัวเพราะว่า พื้นที่สงฆ์ท่านท่านท่านให้สงฆ์แสดงที่อยู่ จึงไม่มีสังฆาทิเศษในข้อนี้จึงเป็นทุกกฎสองตัวเพราะว่ามีมีผู้จองไว้ แล้วก็ไม่มีฌานรอบอันที่สองก็ต้อง ต้องทุกกฎหนึ่งตัวเพราะว่า มีผู้จองไว้ ครับแล้วก็พื้นที่ที่แสดงก็ให้สงฆ์แสดงแล้ว แล้วก็ฌานรอบก็มีแล้ว เป็นเป็นทุกกฎเฉพาะว่าไปสร้างในที่ที่ในที่มีผู้จองไว้เท่านั้นเอง ต่อไปก็เป็นทุกกฎหนึ่งตัวเพราะว่า พื้นที่ที่สงฆ์แสดงก็ก็แสดงแล้ว แล้วก็ไม่มีผู้จองไว้อันนี้ถูกต้องแต่ว่าไม่มีฌานรอบอันนี้เป็นทุกกฎเพราะไม่มีฌานรอบ ต่อมาก็เป็นพื้นที่ที่สงฆ์แสดงให้ก็ก็แสดงแล้ว ไม่มีผู้จองไว้ แล้วก็มีฌานรอบก็ไม่เป็นอาบัติอย่างนี้นะครับ เอาแค่นี้ก่อนครับหมดเวลาพอดี ขออนุโมทนาบุญครับ ขอกราบปฏิละครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ขอความเคารพปฏิละครับ